สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ผมเปาแมวแสนวันนี้เราจะมาเล่นเกมชีวิตอันแสนสั้นนะครับ อ่ะเรามาเล่นด่านนี้ก่อน เราต้องเข้าใจระบบอะไรก่อน ก้ม ก้ม ยืนก้มยืน กระโดดเอื้อ โอ้โดนแค่มือก็ไม่ได้อ่อนแอเอ้ย มา เกมนี้โหลดฟรีๆนะครับไม่ต้องใช้เน็ตเล่น No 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 perfect ไม่เหยียบหรอก เร็ว นบ เว้ยเว้ยเว้ยเออตาย อ๋อไม่ตาย ไป แล้วแหละ ก้ม อาฮีอาฮี จิ วู้ฮู้ อ่ะเดี๋ยวลองพิสูจน์ก่อนถ้าหากว่าเราโดนไอ้นี่ โดนไอ้ระเบิดกับไอ้นั่นที่ทุบจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้องรอดจากตรงนี้ได้ก่อนนะกล่องเกะกะว่ะ ไป เก็บ โดนระเบิดดูสิ เออ อ่ะเอาไปใช้หัวเดินไป เกมนี้เวลาตายมันใช้หัวเดินได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีถังขยะหรืออะไรมากั้นเราก็ไปไม่ได้เลย โอเคไป โอ๊ยจะดูกล่องอีกแล้ว เอากล่องไปไกลๆดิ ไป You are perfect ไม่แล้ว เกมยังโหดอ่ะ มีไส้ไหลด้วย น่าจะเหมือนไอเนี่ยไอ Happy Wheel อ่ะ น่าจะเหมือนกันอันนี้น่าจะซาดิสกว่า อ่ะเราไปเล่นแบบที่สองกันเลย แบบปืนใหญ่ โดนเหรอ No <laughs> ไอ้เงื้อเอ้ย โถยปะโถ เกิดอะไรขึ้น ฮึบกระโดดข้ามไปเฮ้ไอ้โง่เว้ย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  หนู ไปไปไป เว้ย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  เลื่อยเหรอ เลื่อยเหรอ กระจอก มาดิครับ เออนั่นขอบใจมาก ฮึบ อึบ อะไรปะเอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
เก็บกล่องเก็บถ้วยมาล้างกันแย่เลยนะ แค่นี้แต่ละเดือนเหมือนกัน
มานี่ มือโปรเขาเล่นกันอย่างนี้มา ไอ้เลื่อยเปรตนี่ มา ลุกขึ้น
ก็น่าได้เล่นเกมอย่างนี้ถึงจะชนะ
ไป หุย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  คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรจะได้อย่างนั้นเหรอ ก้มนี่ไงยิงไม่โดน ไอ้ไอ้ไอ้ อะ ลงไปข้างล่างเหรอโอเค โอ้ โอ้ อุ้ยมีเก้าอี้ด้วยโอ้ยติดอะไรวะเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย วันนี้จะเล่นสัก5 ด่านแล้วกัน เล่นสัก5 ด่าน เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้ วันนี้จะเล่นสัก5 ด่าน เว้ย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 อยากดู เสียหัวใจไปอีกแล้ว เกมนี้มันเสียหัวใจได้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะให้เรามา5 หัวใจนะ โอเค เล่นจาก5 ด่าน มา ขึ้น ขึ้นสิฟ้า เออนะเอาขึ้นไม่ใช่ลง นอนดีกว่า <laughs> ฉันรู้ทันฉันได้ยินเสียง คือ ตาเตอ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  อะไร ให้ไปเหรอ โอเค โอ้ย ฉันรู้วิธีเล่นตรงนี้นี่ ตูมให้มันไปทางนู้น นี่ ฉันฉลาดพอเว้ยฉันมีไอคิว นี่อะไรเนี่ย ไม่ใช่หลามใช่ไหมอย่ามาตลก เสาไฟฟ้าถังขยะเตะถังขยะทิ้ง เตะ เตะถังขยะทิ้งเลย เดือยงู ฮึบ ไป เอาเฮ้ย ไอ้รถทรยศ รถทรยศด้วยนะ โอเคมา ต้องขึ้นดีๆนะไอ้รถเนี่ย มันบ้า โอเค ไป ข้ามน้ำไป ไอ้น้ำโง่ ขอบคุณมากที่มาส่งฉัน รถแกจะมีประโยชน์ในครั้งต่อไป ขึ้นมา วู้ฮู้ นี่ฉันลอยเหนือกว่าก้อนเมฆอีกเหรอเนี่ย บายเข้าจุนชัย มาต่อไป ถ้า5ด่านนี่มันจะกี่นาทีปะ คงไม่เกินหรอกมั้งช่างมัน เวเฮลเวเฮลกลับมาอีกแล้วเวเฮล โอ๊ย no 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 โอ้นึกว่าหนีบหัวแหละ I am not I am not โอ้ยมันกระเด็นโอ้โห ขาดครึ่งตัวเลยแจนนั้นน่ะ ขาดครึ่งตัวโอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็น กระโดดไม่ได้แล้วคราวนี้จะทำยังไงว่ากระโดดไม่ได้แล้วอะ หนู มันจะให้หลบยังไงวะเนี่ยโอ้ย อนุก จึงหนึ่งจึงหนึ่ง จึงหนึ่งโน อะไรฟะ เอาไหม เสียเวลากับตรงด่านนี่แน่เลย จึงหนึ่ง การเก็บนั่น no fucking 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 run fucking run ไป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  let's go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  โอ้ย no อย่าทำกับฉันอย่างนี้เลย ได้โปรดอย่าทำอย่างกล้อย no Fuck fuck
ไปขาย ของเด็กมันจะ
fuck you <laughs> ไอ้โง่เฮ้ย
เออเดี๋ยวเอาไปขายของ
ฮึบ
เดี๋ยวก็ขายหมา
ไป
ที่เลี้ยงหมาด้วย
โอ้ย เฮ้ยจะเอาดาวอะจะเอาดาว
คือสอนอยู่
จะเอาดาว จะเอาดาวจะเอาดาว โอ้ โอ้ ไปก็ได้ เตะลูกบอลเอาเฮ้ย มาฉันจะเป็นลิเวอร์พูลว้าว ไปไปไป no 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 perfect you are perfect
ไม่นอนทั้งคืนนอน
ว้าวหมองนุ่มๆ จัดให้ ไปด่านต่อไปด่านสุดท้าย ด่านที่ห้า ตุ๊ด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  อะไรอ่ะไปตรงนู้นไม่ได้อ่ะ
เรื่องนอนไม่หลับก็ไม่หลับไปก่อน
ไม่ได้ติดหน้าจอ
พอนอนไม่หลับ มันก็ไม่หลับมันก็
ไม่
ปลุกถึงกว่าจะนอน
โอ้ย
อยู่นั่นนะพูดไม่รู้จักพูดพรรณนาอยู่นั่นแหละ หนูจะกินไหม
กลับไปเหรอโอเคกลับไปก็ได้
หลายอย่าง
แล้วกูมาทางนี้
หลังจากที่เราไปเนี่ย จะทำอะไรเขาก็ได้ขายของ
ฉันรู้ว่าข้างล่างมีอะไรนั่นไงว่าแล้ว
พอไม่ได้ขายของ
อย่าตลกนายมันอย่ามาพุ่งนะ ไม่ใช่พุ่งมานะอย่าตลก กำจัดมันทิ้งซะ เอากำจัดไม่ได้ ไป ข้างล่างนั้นใบเลื่อยทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ ไอ้ โอ้โอ้โอ้ไปนู่นเลยไอ้ระเบิดง่าโง่ กูตกใจ ขวัญอ่อน <laughs> ว้าว เข้าเส้นชัยอย่างง่ายดายเอาเฮ้ย อ่าฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ